จ๊ะเอ๋ ฟักเป็นตัวแล้วเหรอ ฮะ มีกี่ตัวเราเนี่ยดูสิ มีกี่ตัว โอ้ยยังเหลืออีกใบหนึ่งใช่ไหม ฮะ เหลืออีกใบหนึ่ง แม่ไปไหนเนี่ย แม่ไปหาอาหารเหรอ ฮะ แม่ไปหาอาหารให้อยู่เหรอ อยู่กันดีๆล่ะ อย่าให้ตกลงมานะ จิ๊บจิ๊บ อ่ะ จิ๊บจิ๊บน้อย จิ๊บน้อย เนี่ย อย่าให้มันตกลงมานะ เห็นไหม
ขยายตัว 14.6% หรือคิดเป็นสัดส่วน 8.78% ต่อสินเชื่อรวม เพิ่มขึ้นจาก 8.48%
เราไม่กวนแล้วนะ ไม่กวนละ เพื่อนจ๋า ถ้าเกิดว่าเราจะทำไม้กั้นไม่ให้น้องหล่นลงมาเนี่ย เรากลัวว่าถ้าแม่เขาไม่อยู่แล้วอีกสักหน่อย น้องเขาดิ้นได้ เรียกกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย กลัวเขาจะร่วงลงไปอะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำเอาไม้กั้นตรงเนี้ย เพื่อที่ไม่ให้น้องเขาร่วงลงมา ถ้าแม่เขารู้อย่างเงี้ย แม่เขาจะทิ้งลูกไหมคะเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เรากลัวน้องตก ก็ตกแล้วแบบเขาต้องตายแน่ๆเลยอะ เพราะเราเคยเห็นตกบ่อยมากเลย แต่อยู่ที่อื่นนะคะ ไม่ใช่ตรงนี้ เราก็เลยอยากจะกั้นไม่ให้น้องตกเนาะ เนี่ยมันก็อยู่แค่นี้เองเห็นไหมเนี่ย มันเป็นคันเบ็ดเลยเพื่อนๆเห็นไหม เป็นคันเบ็ด เราก็กลัวน้องจะตกลงมาเนาะ ถ้าเกิดทำเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าแม่เขาจะมาอยู่กับน้องไหมคะ เราก็ไม่กล้าทำไง